ใช่
เอาเลยจุ้ย
เริ่ม start.
เอาตัวเชเอาตัวเชจูที่ จีจ้า
You want to take a bath?
จ้าจ้า
You want to take a bath?
จูวาจูเชโชจอย
Okay. Go to the toilet.
ก็ทูดิทอยยุด
ไปห้องน้ำเดี๋ยวนี้
บายบาย
Go to
กด
toilet
บายทอเชฟ
and take a bath.
I take a boy.
Why you
Where you
not take a bath?
not take a boy?
Because
He cry.
I'm lazy.
Every
ฉันขี้เกียจ
หาที่เกียจ
I'm lazy.
แอบเล็กดี
I'm uh
งามบกกระด้าง
is my earth.
In my earth.
Only me. Only me.
เอ๋ย เอ๋ยมี
มีแต่ฉัน
มีแต่ฉัน
อยู่ในโลกใบนี้
มีแต่ฉันอยู่ในโลกใบนี้
มันจะวิบัติตอนไหน
บาจารพี่บุยตุยบุย
ตั้นถามโจ้ว่าอะไรนะ วันโลกอะไรนะ
โลกจะจุดจบแล้ว
โลกจะโลกจะจุดจบแล้วเมื่อไหร่
อีกล้านปีไป
อีกล้านปี
ไปเชียงใหม่
ไปไหน
สงคราม
ไปไหนอีก
ญี่ปุ่นจีนฝรั่ง
แล้วถ้า
คนตา
ถ้า ถ้าประเทศไทยน้ำท่วม ตั้นจะไปอยู่ไหน
ก็ไปก็ก็ก็เล่นน้ำไงเล่นน้ำว่ายน้ำเลย
อ๋อเล่นน้ำว่ายน้ำ ไม่ไปไหนเหรอ
ไม่ก็จะว่าไปหายาบัวแม่นาโจ้ยาพาตัวเวน
เหรอ
อาบน้ำก็อาบน้ำลั่นแล้วก็